ทักมาเลยเนี่ย มึง อีตอมคิงทักมาหากูว่าไปอยู่หมอลำ
อยู่ไสเพียงดาว
บ้านดอนบ้านมึง
โอ้ ไปบ่ ไปได้บ่ล่ะ
เป็ดอยู่แล้ว ไปเฮา ไป เร็วๆ อยู่ไสเพื่อน
บ้านดอนบ้าน
ไป ไป ไป
มา มา ขึ้น มาขึ้น
เร็ว มึงมานั่งคนละข้างแบบนี้ไป มึงข้างคุณ
เอา มึงก็ต้องขอตัว
เลิศ
เลิศค่ะ
ยายแหลมที่ตอนสาวๆ ผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอทุ่มมาตรงตะแต่งอกเยื้องกาย ชักแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรี ยายแหลมโสภีก็ออกมาที่แท่น
ขั้นตอนในการทำ CPR 1 ปลดกระดุมเสื้อของผู้ป่วย 2 ให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์โทรหารถโรงพยาบาลด้วยเบอร์ 1669 และพร้อมบอกสถานที่และเบอร์ที่สามารถติดต่อกลับได้ 3 ปลุกเรียกสติหรือตบไหล่เพื่อดูการตอบสนอง ตรวจสอบว่าผู้ป่วยคนนั้นหมดสติหรือไม่ 4 เริ่มทำ CPR โดยการหาจุดเพื่อปั๊ม โดยการลากจากกลางลำตัวและลากตัดกับใต้ราวนม หลังจากนั้นเริ่มปั๊มเพื่อทำ CPR เมื่อปั๊มแล้วยังไม่ได้สติ ให้เริ่มใช้เครื่อง AED 1 เปิดเครื่อง AED 2 ติดแผ่นอิเล็กโทรดที่หน้าอก 3 ใช้เครื่องวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ 4 กรณีที่ต้องมีการช็อคไฟฟ้า เครื่องจะเตือนให้กดปุ่มช็อค 5 ทำ CPR อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 2 นาที
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ เวลา ว้าว ว้าว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เพื่อน เพื่อน
เพื่อน เป็นไงเนี่ย
เพื่อน
อันนี้อยู่ไส
เอาอยู่หน้าห้างไงเพื่อน
หน้าห้าง มึงก็เดี๋ยวไปว่ามันนะ
มึงใส่ชุดสตรีได้เพื่อน